ในช่วงนิสิตเมาส์ของเราสัปดาห์นี้นะคะอยากจะบอกว่าเรามีประเด็นอะไรที่ตอนนี้กำลังเป็นแบบประเด็นฮอตๆอยู่เลยพี่
ครับ นี่ไงก็ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยพวกแบบ
กราฟ
ข้อความแชทเอ่ยชอบมีคน crop มีคน crop ข้อความแชทที่คุยกันส่วนตัวหลุดออกมาบ้าง มีรูปภาพหลุดออกมาบ้าง
เพราะเดี๋ยวนี้นี่คือแบบทั้งกรุ๊ปไลน์ทั้งอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าใครไว้ใจได้ไว้ใจไม่ได้บ้างพี่
ถูกต้องนะครับ วันนี้นะเดี๋ยวเรามาถามเพื่อนๆชาวนิสิตนักศึกษาดีกว่าว่า ถ้าสมมุติว่าแชทของตัวเองหลุดออกไป หรือรูปส่วนตัวของตัวเองเนี่ยหลุดออกไปจะร้องอุทานว่าอะไรพลอยร้องว่าอะไร
โอ้ my god
แค่นั้นเหรอ
แล้วก็ไอ้เฮ่นะคะ
เฮ่
เย้
ไปดูกันครับผม
เอาที่สบายใจเนาะ
แล้วไงงานมันก็ต้องเข้าแล้วไง
โอ้ my god
จริงเหรอ
ชิบหาย
เนี่ยอุทาน
ใครเอาไปว่า
ขนลุกเลยค่ะ
ชิบหายแล้วไง
แค่อุ้ยแม่ไอ้ไหนเจอนะ
ถ้าเป็นหนูเองหนูก็คงอายอะไรเงี้ย ก็คงจะทำอะไรไม่ได้
ก็ตกใจอะพี่คือแบบทำไมแบบมันหลุดไปได้แล้วก็อายอายมากอะ
ก็บางทีผู้หญิงคุยกันอะพี่ ถ้าเกิดมันเมาส์เยอะเรื่องมันก็เยอะอย่างเงี้ย ถ้ามันหลุดออกไปบางทีเราก็เสียดาย
ก็ซิดก็มีเหมือนกันแบบอยู่ๆก็แบบจะด่านั่นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อ้าวพิมพ์ผิดอ้าวไปพิมพ์ไลน์ไอ้นั่นเฉยเลยอ้าวก็เงียบเลยละกันอ้าวก็ทำเป็นเมินเฉยไปแล้วกัน
เราอาจจะคุยกับเพื่อนๆอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วแบบว่าเฮ้ยมันหลุดได้ไงเออมันต้องแบบเอออยู่ๆมันก็หลุด
คือเรื่องอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีผลต่อแบบเกรดเราเลยถ้ามันหลุดออกไปแล้วแบบอาจารย์เขาเห็นเขาอาจจะแบบว่าหักคะแนนหรือว่าอะไรก็แบบอาจจะไม่อาจารย์เขาอาจจะไม่พอใจ
มั่นใจว่าตัวเองไม่ทำหลุดแน่นอน ไม่เคยเมาส์ใครเหรอ ทุกวันดีกว่า <laughs> เมาทุกวันต้องขุดประเด็นทุกวันนะพี่
มันเยอะมากในนั้นน่ะ มีทั้งแบบชุดว่ายน้ำนินเพื่อนนินอาจารย์นินทุกคน ต้นหญ้าหนูยังนินได้เลยค่ะพี่
หลุดไปแล้วอ่ะ ไม่รู้จะทำไง ก็เอาที่สบายใจอยากเมาอะไรเมา
ก็ยอมรับถ้าว่ามันหลุดจริงๆ ก็ต้องยอมรับอะสวย
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าไม่คำอุทานไง แต่ละคนเนี่ยมันช่างแบบ
ฝีปากจัดจ้านจริงๆเลย
กินใจอ่ะ ผมฟังแล้วผมต้องเก็บไปฝันแน่
เหมือนกัน
ๆนะก็โอเคเป็นเรื่องราวสนุกๆของนิสิตนักศึกษานะครับผมนะใครที่อยากจะให้เราไปที่ไหน อยากให้เราไปร่วมทำกิจกรรมกันที่มหาวิทยาลัยไหนนะครับ ส่งมาบอกได้ที่
facebook.com นะคะ /youchannel นะคะ หรือว่า SMS มาได้ที่นี่เลย 4747777 นั่นเองค่ะ
ครับผมแล้วก็วันนี้นะครับขอขอบคุณมหาวิทยาลัยกรุงเทพด้วยครับนะวันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วน่าเสียดายจังเลย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจอเราสองคนได้ใหม่นะครับ เวลาดีๆแบบนี้นะฮะกับรายการ GoGoGuide ครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง